สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สี่ ขั้นตอนการทำคลิปวิดีโอแบบเรื่องราว เหมาะมากสำหรับมือใหม่ ใครที่สนใจตามผมมาเลยครับ กราบสวัสดีแทบเท้ายาวไปถึงส้นตีนแฟนคลับทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันกับหม่องได Channel อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำ สี่ ขั้นตอนการทำคลิปวิดีโอลง YouTube Facebook หรือช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆที่เพื่อนๆสนใจอยากจะลงนะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่า สี่ ขั้นตอนนี้เป็นเพียงเทคนิคส่วนตัวของผมเท่านั้นซึ่งผมใช้ถ่ายทำคลิปวิดีโอแบบจริงๆนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือและก็เหมาะมากครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นทำส่วนใครที่ทำไปแล้วก็สามารถชมคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขออนุญาตเกริ่นนิดนึงครับปัจจุบันเนี่ยนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอเข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิตของเพื่อนๆหลายคนแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรามีโทรศัพท์มือถือคนละเครื่องซึ่งโทรศัพท์มือถือนะครับความคมชัดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี โฟร์ เค และบางรุ่นก็ให้ความคมชัดถึง แปด เค เลยครับเพื่อนๆแล้วเวลาเราจะถ่ายคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปเราจะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะครับถ้าไม่ใช่เรื่องราวความประทับใจเรื่องความสุขเรื่องราวที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับวันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอให้เป็นเรื่องราวกันหรือที่เขาเรียกว่า Youtuber สายเที่ยวนั่นเองถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาล่ะครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับขั้นตอนแรกเทคนิคแรกของผมนะครับก็คือการถ่ายเปิดหัวเรื่องครับการเปิดหัวก็คือการที่เราบอกให้ทุกคนนะครับได้รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูเลยครับสมมุติว่าวันนี้ผมจะไปเดินเล่นที่ยูดีทาวน์ใช่ไหมครับแล้วบังเอิญผมไปเจอกับพ็อปถ่ายรูปที่สวยนะครับผมก็หยิบกล้องขึ้นมาเลยแล้วผมก็เปิดหัวครับเปิดหัวว่าอย่างไรไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ยูดีทาวน์นะครับวันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาทานอาหารอร่อยๆสักหน่อยนะครับแต่ว่าบังเอิญผมเห็น prop ถ่ายรูปที่ยูดีทาวน์เขาจัดไว้สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วเขาบอกว่ามีหลาย prop มากเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่านะครับว่ามีจุดไหนมุมไหนที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยครับนี่ไงครับเทคนิคแรกก็คือเทคนิคการเปิดหัวโดยเราจะบอกว่าเราไปทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรทำเมื่อไหร่นะครับผมนี่คือเทคนิคแรกครับการเปิดหัวนั่นเองครับมาถึงเทคนิคที่สองครับเทคนิคที่สองง่ายนิดเดียวนะครับเทคนิคที่สองผมก็คือการเก็บภาพบรรยากาศนั่นเองนะครับการเก็บภาพบรรยากาศก็คือเก็บภาพมุมสวยๆนะครับที่เราประทับใจที่เราต้องการจะสื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นคลิปวิดีโอของเรานะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างเราก็จะเก็บภาพไปนะครับเทคนิคการเก็บภาพของผมนะครับก็จะใช้การเก็บภาพช่วงละสามวินาทีนะครับโดยการถ่ายมุมกว้างมุมแคบมุม tie in แล้วก็มุม pan กล้องนั่นเองนะครับ นี่คือเทคนิคที่สองครับก็คือการเก็บภาพบรรยากาศนั่นเองครับ ต่อไปคือเทคนิคที่สามครับเทคนิคที่สามไม่ต่างอะไรกับเทคนิคที่สองครับซึ่งมันเป็นการเก็บภาพบรรยากาศพร้อมอธิบายความรู้สึกต่างๆที่เราเห็นภาพตรงหน้าหรือหลังกล้องนั่นเองเทคนิคนี้เราอาจจะหยิบกล้องขึ้นมานะครับแล้วก็ถ่ายทำเซลฟี่ตัวเรานะครับถ่ายตรงหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู example กันนะครับสมมุติว่าผมเดินมาเจอจุดถ่ายรูปที่สวยและผมอยากจะอธิบายความรู้สึกของผมให้เพื่อนๆได้รู้ในคลิปผมต้องทำยังไงมาดูกันครับ
ตรงบริเวณที่ผมอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นห้อง ของโรงแรมนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะฮะจะเป็นหิมะนะครับ นี่ฮะโอ้โห ขาวจั๊วเลยนะครับ ก็จะมีเมืองมีภูเขานิดหน่อยนะครับ
สำหรับตอนนี้ครับเรากำลังจะไปเล่น Splash Mountain นะฮะ บรรยากาศอาจจะเดินตามตูด น้องจอร์จหน่อยนะฮะนี่ฮะ Splash Mountain นะครับไปกันครับข้างใน เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรนะครับแต่เราไปกันก่อน โอ้โหเพื่อนๆครับตอนนี้มุมถ่ายรูปที่ผมคิดว่าสวยที่สุดเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้แหละตรงบริเวณซอยสามยูดีทาวน์ต้องบอกว่าเป็นมุมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเป็นไงฮะนี่คือเทคนิคที่สามนะครับของการถ่ายทำก็คือการอธิบายความรู้สึกลงในภาพบรรยากาศต่างๆนะครับและสุดท้ายเทคนิคที่สี่เพื่อนๆเดาออกแน่นอนนะครับว่าคืออะไรเทคนิคที่สี่ของผมก็คือการสรุปคลิปนะครับสรุปคลิปก็คือการที่เราได้บอกนะครับว่าเราไปทำอะไรทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรมาแล้วนะครับแล้วเราก็สรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เจอกับอะไรบ้างแล้วสิ่งที่เราเห็นคืออะไรบ้าง example นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับงานนี้มีสินค้าให้เลือกกันแบบเยอะมากๆครับใครที่สนใจก็แวะเวียนมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดูน้องสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าจะเป็นการช้อปปิ้งนะครับต้นไม้นานาพันธุ์นะครับรวมไปถึงแคคตัสด้วยใครที่สนใจก็เจอกันได้ครับงานนี้จัดแค่เจ็ดวันเท่านั้นครับหนึ่งกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับที่ลานกิจกรรมซอยหนึ่งยูดีทาวน์นะครับ นี่คือเทคนิคที่สี่ก็คือการปิดคลิปสรุปเรื่องราวต่างๆที่เราได้ถ่ายมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็เอาคลิปวิดีโอของเราไปตัดต่อผ่านคอมพิวเตอร์หรือไปตัดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งฝึกหัดหรือว่าเริ่มต้นทำแล้วอยากจะทำแบบจริงจังให้มันเป็นเรื่องราวขึ้นมานะครับเพื่อเก็บเอาไว้ดูเล่นหรือว่าใช้เป็นแพลตฟอร์มในการทำเงินให้คุณในอนาคตก็ได้เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยกันละกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I give you my heart.